เปิดภาพน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟมารยาทงามตั้งแต่น้อยเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ สาวน้อยน้องปีใหม่ ลูกสาวของคุณแม่สุดที่รักแอฟทักษอร เผลอแป๊บเดียวตอนนี้น้องปีใหม่เองเริ่มโตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ อยู่ในวัยหกขวบกันแล้ว เรียกได้ว่าเติบโตสมวัยจริงๆ หากจะเห็นได้ว่าคุณแม่แอฟเนี่ยมักจะอัปเดตภาพลูกสาวให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ กับล่าสุดมีการเผยโมเมนต์น่ารักของน้องปีใหม่ต้อนรับเช้าอันสดใส แต่งชุดยูนิฟอร์ม นั่งเรียนออนไลน์กันแบบน่าเอ็นดู แต่ก่อนจะเริ่มเรียนเนี่ยทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพามาชมกันเพียบนะคะ เมื่อน้องปีใหม่ได้มีการไหว้พระก่อนเรียน ซึ่งเป็นกิริยาที่อ่อนน้อมสมกับที่แม่แอฟสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ทำเอาบรรดาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และชื่นชมกันอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับความน่ารักในครั้งนี้ มาชมภาพกันค่ะ